เมื่อปีพ.ศ. 2527 ถึง 29 ป่ายังมีความอุดมสมบูรณ์ดีอยู่เป็นบางช่วง ภูเขาต้นไม้สูงใหญ่ยังมีมากอยู่ ตลอดทั้งสัตว์ป่านานาชนิด เช่น งูใหญ่ เสือ ช้าง หมี แต่ภิกษุหนุ่มก็มีสติอยู่กับการเดินด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นไปตามป่าเขาและลำห้วยลำธารซึ่งมีน้ำไหลตลอดทั้งปี และที่นั่นอากาศไม่ร้อน เพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมอยู่แทบตลอดป่า ได้เห็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยวิ่งสนุกสนานเริงร่ากันในยามเช้า เห็นหมูชะนีและลิงให้นมลูก เห็นเนื้อทรายเดินออกหาอาหารเป็นฝูงใหญ่ เห็นการล่าสัตว์ของสัตว์ด้วยกัน การเดินทางในป่าของพระภิกษุหนุ่มนั้นมีเป้าหมายที่จะไป แต่หามีเส้นทางที่จะไปไม่ การเดินทางจะต้องอาศัยดวงดาวหรือถามคนที่พบเห็นที่อยู่ในป่า บางครั้งเดินทั้งวันหรือ 2-3 วันก็ไม่เห็นใครเลยก็มี บางทีก็เห็นชาวกะเหรี่ยง ชาวม้ง พูดกันไม่รู้เรื่องแต่ก็รู้เรื่อง สาเหตุที่รู้เพราะเดามือเดาปากแทน แต่ก็เดินผิดทาง เพราะการเดาก็มีมากเหมือนกัน เมื่อไปถึงดอยแม่ปัง พระหนุ่มได้มีโอกาสเข้ากราบหลวงปู่แหวนสุจินโน ท่านก็เมตตาสอนกรรมฐานให้เป็นเวลา3 วันเต็มๆ 3 วันที่เรียนกรรมฐานไม่ได้ออกไปไหน อยู่ในกุฏิของท่าน และในที่สุดก็มาถึง สิ่งที่พระภิกษุหนุ่มต้องการรู้ต้องการเรียนนั่นก็คือวิชาเหาะขึ้นไปอยู่บนก้อนเมฆ หลวงปู่ก็เมตตาสอนให้ว่า ให้ตั้งใจให้แน่วแน่มั่นคงเสียก่อนก่อนที่จะเรียน ท่านให้นั่งภาวนาว่า วายโย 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 ภาวนาไปเรื่อยๆ พร้อมกับทำจิตใจให้ลอยขึ้น วิชานี้แสนยาก ทำทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ได้ดังใจ หลวงปู่บอกว่า เฮ้ย ใจเย็นๆ ทำใจเบาๆ แล้วกำหนดจิตให้ลอยขึ้น พระภิกษุหนุ่มพยายามทำตามที่หลวงปู่สอนติดต่อกันเป็นเวลา 5-7 ชั่วโมง ก็รู้สึกว่าตัวเบาลอยขึ้นจากพื้นได้ประมาณ1 คืบ จาก1 คืบขึ้นมาเป็น1 ศอก จาก1 ศอกก็ขยับขึ้นมาเป็น1 เมตร โดยไม่คาดไม่ฝันมาก่อน ทำให้พระภิกษุหนุ่มดีใจและงงกับสิ่งที่ตัวเองทำ ไม่เคยมีความเชื่อมาก่อนเลยว่าจะเป็นไปได้ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแต่อยู่เหนือคำอธิบายและเหนือเหตุผลที่คนธรรมดาจะอธิบายได้ หลวงปู่ก็สั่งอีกว่า ถ้าอยากทำได้ดีขึ้นสูงดังใจต้องการต้องฝึกทำบ่อยๆ กำหนดจิตให้มั่นคงในสิ่งที่ทำ และไม่ต้องไปโอ้อวดให้ใครเขา ฝึกให้ดีๆคุณมีวาสนาที่จะสืบทอดศาสนาสร้างวัดวา พระหนุ่มก็น้อมรับคำสอนของหลวงปู่ พระภิกษุหนุ่มเมื่อได้ศึกษาเรียนรู้วิชาจากหลวงปู่แล้วเป็นเวลา15 วัน ก็ได้กราบลาหลวงปู่เพื่อธุดงค์ต่อไป หลวงปู่ก็สั่งอีกว่า วิชาที่ได้ไปนั้นมีน้อยคนนักนะ มีพระมาขอเรียนด้วยเป็นร้อยแต่ก็ยังไม่มีใครทำได้นับว่าคุณมีบุญทางนี้ รักษาให้ดีนะ ในระยะเวลาที่พระภิกษุหนุ่มมาขอฝึกวิชากับหลวงปู่15 วันติดกันนั้น พระภิกษุหนุ่มไม่ได้ฉันภัตตาหารเลยทั้ง15 วัน เพราะอยากจะได้อยากจะรู้วิชา อยากจะรู้ว่าวิชานี้มีจริงหรือไม่ เพราะเคยได้ยินแต่คนเขาเล่า มีแต่คนเขาบอกกันว่า มีจริงอย่างนั้นมีจริงอย่างนี้ ก็เลยต้องการพิสูจน์ว่ามีจริงหรือไม่ หลวงปู่สอนทิ้งท้ายให้ฟังว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าพิสูจน์ได้จริงทุกยุคทุกสมัยไม่ต้องลังเลสงสัยเลย แต่ต้องทำจริงๆจังๆอย่าเห็นแก่กินอย่าเห็นแก่นอนอย่าขี้เกียจ ให้มันขยันฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอจึงจะเห็นผล จะไวหรือช้าขึ้นอยู่กับการฝึกฝนเท่านั้นเอง และให้ละความโลภความโกรธความหลงความเห็นแก่ตัวออกไปเสีย แล้วจะได้คุณธรรมดีๆ คนจะเป็นใหญ่เป็นโตได้อย่างไรก็ตามแต่ถ้าไม่มีคุณธรรมก็ไม่มีความสุข ไม่มีความภาคภูมิใจ ให้มันทำดีสร้างกุศลผลบุญไว้ให้เดินทางดีๆ เมื่อกราบลาหลวงปู่แหวนแล้วพระภิกษุหนุ่มก็เดินทางมุ่งหน้าไปทางเชียงดาว ในขณะเดินทางพระภิกษุหนุ่มก็นึกถึงคำสั่งสอนของหลวงปู่ดังก้องอยู่ในใจ เดินไปจนเกือบจะชนกับช้างป่า 3-4 เชือกก็ตั้งสติได้ก็ค่อยๆเดินหลีกไปในเส้นทางที่เดิน เดินไปก็เดินไปตามธารน้ำบ้าง เดินตามทางวัวควายหากินบ้าง มุ่งหน้าไปที่ถ้ำตับเต่า สาเหตุที่จะไปที่ถ้ำตับเต่าก็เจอพระธุดงค์บ้าง และได้ยินพระท่านสนทนากันว่ามีพระอรหันต์มาจำพรรษามาสอนธรรมะ พระภิกษุหนุ่มก็ได้ถามพระธุดงค์ว่า ถ้ำอยู่ที่ไหน ก็ได้ทราบตามความต้องการ การเดินทางไปยังถ้ำตับเต่าในปีพ.ศ. 2529 ถึง 2530 ยังคงลำบากอยู่มาก คนส่วนมากที่อาศัยอยู่ตามป่า ส่วนมากจะเป็นชาวโม่ง ชาวกะเหรี่ยง มูเซอร์ ชนเหล่านี้จะบูชาผีป่า ผีบรรพบุรุษเป็นหลัก แต่ก็มีการทำบุญกันบ้าง พระที่เดินธุดงค์ผ่านทางนี้ต้องเสี่ยงอันตราย และมักจะเป็นไข้ป่า เป็นไข้มาลาเรียตาย แต่พระภิกษุหนุ่มมิได้หวาดกลัวแต่ประการใด ยังอยากจะฟังธรรมจากพระอรหันต์ ฟังเทศน์สั่งสอนมิได้ต้องการอย่างอื่น พระภิกษุหนุ่มเดินทางเข้าเขตป่าชัยปราการในปัจจุบัน ด้วยความต้องการให้ไปถึงเร็วๆ จึงเดินลัดตัดภูเขาในช่วงเวลาพลบค่ำ บริเวณเชิงเขานั้น พระภิกษุหนุ่มรู้สึกที่หลังเท้าด้านซ้าย เย็นเหมือนมีน้ำเปียก จึงเอามือไปแตะขึ้นมาดู เห็นเป็นเลือดไหลออกมานิดๆ พระภิกษุหนุ่มจึงหยุดแล้วนั่งลงดูให้ชัด ขณะที่พระภิกษุหนุ่มกำลังนั่งลง รู้สึกขาซ้ายชา หัวใจหวิว ตามองเห็นสิ่งหนึ่งเคลื่อนตัวไปช้าๆ พระภิกษุหนุ่มมองแล้วเห็นเราเห็นรางๆว่า นั่นคืองูใหญ่ ตัวเท่ากับลำตัวพระภิกษุหนุ่ม พระภิกษุหนุ่มสงสัยว่าจะเดินไปเหยียบมันเข้า มันก็เลยโดนสลัดเขี้ยวใส่ แต่ไม่ใช่หลังเท้าอย่างที่คิดตอนแรก แต่กลายเป็นหลังนิ้วกลางเท้า เมื่อพระภิกษุหนุ่มมีอาการหัวใจหวิวแล้วสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าตาลายง่วงนอนมาก พระภิกษุหนุ่มเริ่มลืมตาไม่ขึ้น ช่วงระยะเวลาแค่5 นาที และพระภิกษุหนุ่มก็ไม่รู้อะไรอีกเลย แต่พอรู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่งลืมตาขึ้นมา เห็นตัวเองนอนอยู่บนไม้กระดานแผ่นหนึ่ง และมีใบไม้คลุมตัว ขา แล้วหูก็ได้ยินเสียงโครกโครก สักพักหนึ่งจึงเห็นโยมผู้ชาย เป็นผู้เฒ่ายิ้มให้อวดโชว์ฟันดำ อายุอานามคงประมาณ 61-70 ปี ถือกระบอกไม้ไผ่เข้ามาหา แล้วก็ประคองตัวพระภิกษุหนุ่มขึ้นเพื่อให้ดื่มน้ำในกระบอก พระภิกษุหนุ่มก็ยอมทำตามแต่โดยดี ไม่ขัดขืนเลยแม้แต่น้อย เพราะขณะนั้นพระภิกษุหนุ่มไม่สามารถขยับขาตัวเองได้ เหมือนไม่มีความรู้สึกใด เพราะมีอาการชาไปทั้งตัว แต่พอดื่มน้ำเข้าไปแล้ว ก็รู้สึกได้ว่าตัวเองมีลมหายใจอยู่ น้ำที่ดื่มนั้นรสขมปีเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีผู้หญิงนั่งให้กำลังใจอยู่ข้างๆ 2-3 คนอายุประมาณ 12-15 ปี เฝ้ามองดูอยู่ตรงนั้น พระภิกษุหนุ่มคิดว่าน้ำนี้คงเป็นยาสมุนไพรของชาวอีก้อหรือมูเซอแน่นอน พอดื่มยาไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่ามึนศีรษะอย่างมาก เหมือนศีรษะตัวเองหมุนได้ มีอาการปวดเส้นเอ็นไปทั้งตัว แล้วก็หมดแรง อาเจียนออกมาเป็นน้ำลายเหนียว แล้วก็ไม่รู้สึกตัวอะไรอีกเลย รู้อย่างเดียวว่าตัวเองใกล้จะตายแล้ว จึงตั้งจิตถึงงูใหญ่ตัวที่เองไม่ระวังไปเหยียบเข้า ก็โน้มจิตขออโหสิกรรม ปรากฏว่าเห็นภาพงูเลื้อยขึ้นบ้านมาหาตนเอง แล้วเข้ามามองพระภิกษุหนุ่มใกล้ๆ พร้อมกับเป่าลมลงใส่ตัวพระภิกษุหนุ่มแล้วสูบลมกลับเข้าไปในตัว แล้วค่อยๆเลื้อยหายเข้าไปในป่า พระภิกษุหนุ่มจึงรู้สึกตัวลืมตาขึ้นมาเห็นโยมผู้เฒ่าชรายิ้มฟันดำ กับอีกทั้งโยมสามคนผมยาวฟันดำทุกคนนั่งสวดมนต์คาถาช่วยพระภิกษุหนุ่มที่นอนไม่ได้สติอยู่ แม้ไม่รู้จักกัน แต่พวกเขาก็มีน้ำใจช่วยดูแลรักษาทุกวิถีทางที่จะทำได้ และยังตามหาหมองูมาช่วยรักษาอีกแรงหนึ่ง พระภิกษุหนุ่มนอนแน่นิ่ง ฟังผู้เฒ่าชราสนทนากันพอจะเดาได้บ้างว่า ถ้าเป็นงูใหญ่แมวเซาคงจะหายยาก คงจะไม่รอด เพราะนอนหลับไปหลายวันแล้ว จึงได้ไปตามคนมาช่วย น่าจะเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญรักษาคนที่ถูกงูกัดนั่นแหละ แต่ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงคงจะไม่ตามมา ผู้เฒ่าชราผู้นั้นรับเอาดอกไม้มาจากผู้เฒ่าทั้งสองคนมาอีกที่หนึ่ง ผู้เฒ่าทั้งสองส่ายหน้าและพูดขึ้นว่า โบลกเล่ โบลกเล่ ซึ่งแปลว่าตายแล้ว ตายแล้ว และผู้เฒ่าชราก็เอาดอกไม้ที่แกกำอยู่มาใส่ในมือพระภิกษุหนุ่ม เหมือนแกจะบอกว่าให้อธิษฐาน พระภิกษุหนุ่มที่สลึมสลืออยู่ ก็อธิษฐานอีกว่า ถ้าอาตมายังมีบุญอยู่ที่จะช่วยบำรุงพระพุทธศาสนา ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้อโหสิกรรมให้แก่อาตมา ให้อาตมาได้ทำหน้าที่บำรุงพระพุทธศาสนาของพระสมณโคดมด้วยเถิด และขอให้มีร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิม พอจบคำอธิษฐานก็รู้สึกคลื่นไส้และก็อาเจียนออกมาอย่างมาก มีน้ำสีเขียวออกมาด้วย เห็นผู้เฒ่าชราร้องขึ้นว่า โววีโววี คงจะแปลว่าหายแล้ว อัศจรรย์ อัศจรรย์ อะไรทำนองนั้น เวลาประมาณ6 โมงเย็นแล้วก็มีแรงลุกขึ้นได้สักพักหนึ่งเห็นโยมผู้หญิงยกผักต้มผสมกับข้าวเข้ามา ให้ผู้เฒ่าชรา ผู้เฒ่าชราก็รับมาแล้วบอกพระภิกษุหนุ่มให้อ้าปากรับประทานน้ำผักต้มซึ่งมีรสเปรี้ยวมากๆพระภิกษุหนุ่มก็ดื่มลงไปในท้อง สักพักหนึ่ง ก็มวนท้องขึ้นมาแล้วอาเจียนออกอีก ผู้เฒ่าชราก็ให้ดื่มน้ำนั้นอีกแล้วก็อาเจียนอีก คราวนี้ ผู้เฒ่าชราก็เอาข้าวสารผสมลงไปในน้ำ พอผสมเสร็จก็ให้ดื่มอีกครั้งหนึ่ง เมื่อดื่มลงไปถึงลำคอก็อาเจียนอีก แล้วผู้เฒ่าชราก็เอาไม้โคก แล้วบีบเอาน้ำมาให้ดื่มอีก แล้วก็เอาน้ำดื่มที่ติดกระบอกไม้มาให้ดื่มจนหมด ดูเหมือนว่าพระภิกษุหนุ่มจะดื่มน้ำไปประมาณสัก 5-6 ลิตรได้ ระยะนั้น ก็ดูเหมือนจะเป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆ พระภิกษุหนุ่มก็รู้สึกปวดท้องปัสสาวะ ก็เลยพยายามพยุงกายขึ้น แล้วก็คลานไปปัสสาวะในที่ใกล้ๆ และตาก็มองไปเห็นผู้คนมานั่งเฝ้าเต็มบริเวณนั้น นี่แหละท่านสาธุชนทั้งหลาย ชีวิตคนเราเมื่อประมาทก็พลาดถึงแก่ชีวิต ฉะนั้นที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ก็เป็นความจริงเหมือนอย่างที่พระภิกษุหนุ่มได้ประสบพบมากับชีวิตจริงของตัวเอง เพราะการเดินไม่ระวังเหมือนคุณโยมขับรถแล้วคุยโทรศัพท์เพลินก็ไปถึงแก่ความตายเหมือนกันซึ่งเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดของชีวิต แต่ที่สำคัญที่สุดคือผู้เฒ่าชราที่มีน้ำใจไมตรีและผู้คนทั้งหมดที่ช่วยเหลือพระภิกษุหนุ่มให้มีชีวิตรอดมาได้นั้น เหมือนเป็นหนี้ติดกันอยู่ก็ว่าได้ แต่ถ้าไม่ได้ผู้เฒ่าชราที่มีน้ำใจดีถึงแม้จะเป็นชาวเขาชาวป่าพูดกันคนละภาษาก็ตามยังมีความเมตตาเอื้ออาทรกันจนถึงที่สุด โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนและไม่รู้ว่าพระภิกษุหนุ่มท่านนั้นเป็นใครแต่ก็พยายามช่วยเหลือทุกวิถีทาง ก่อนที่พระภิกษุหนุ่มจะลาจากพวกท่านเหล่านั้นมาได้สวดมนต์นั่งสมาธิให้ แผ่เมตตาให้ท่านเหล่านั้น และลูกหลานอยู่เป็นประจำ บางครั้งท่านมีโอกาสก็จะนำสิ่งของไปแจกให้คนที่อยู่ในแถบนั้นและที่ธุรกันดารที่ทางราชการเข้าไปไม่ถึงอยู่เสมอ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูของท่านพระภิกษุหนุ่ม นอกจากนั้นผู้เฒ่าชรายังให้ยาวิเศษแก่พระภิกษุหนุ่มด้วยเพื่อไว้รักษาผู้ที่ถูกงูพิษกัด และยังให้ชายหนุ่มฉกรรจ์เดินทางไปส่งถึงเขตเชียงดาว และใกล้กับถ้ำตับเต่าอันเป็นที่หมาย โดยปกติแล้วผู้ที่ถูกงูกัดอยู่ในแถบนี้มักจะไม่รอดพระภิกษุที่เดินธุดงค์มาแถบนี้มักจะตายด้วยงูหรือก็เป็นไข้มาลาเรียตาย เมื่อส่งเสร็จแล้วพระภิกษุหนุ่มก็ไม่มีอะไรให้นอกจากพรอันประเสริฐของพระพุทธเจ้า แล้วก็แยกทางกันไป พระภิกษุหนุ่มผู้พักฟื้นไข้ใหม่ๆก็เดินมาเรื่อยๆช้าบ้างเร็วบ้างตามกำลังที่เหลืออยู่ในขณะนั้น พอได้เวลา6 โมงเย็นก็หาที่ปักกลดสวดมนต์ภาวนาจนสว่างถึงเดินทางต่อ บางวันก็บิณฑบาตในป่าบางวันก็บิณฑบาตกับต้นไม้ร่างกายก็เริ่มแข็งแรงขึ้นเป็นปกติใน3 วัน จึงได้บำเพ็ญภาวนามากขึ้นบางวันก็นั่งสมาธิจนสว่างแล้วก็ออกบิณฑบาตตามปกติ วันหนึ่งท้องฟ้ามืดครึ้มขณะที่พระภิกษุหนุ่มกำลังบิณฑบาตจู่ๆก็มีงูใหญ่เลื้อยผ่านหน้าไปอย่างช้าๆขณะที่เลื้อยไปก็หันกลับมามองพระภิกษุหนุ่มด้วย พระภิกษุหนุ่มก็ยืนแผ่เมตตาให้จนงูใหญ่หายลับไปกับตา ดูเหมือนว่าเขาจะมาขอโทษที่ได้ทำให้บาดเจ็บ คิดมาจะช่วยเหลือเพื่อไถ่บาปก่อนจากไป งูใหญ่ได้ชูหัวขึ้นสูงแล้วผงกหัว 2-3 ครั้งเหมือนการขอโทษและบอกลาไป พระภิกษุหนุ่มก็เดินบิณฑบาตต่อไปสักพัก ก็มีโยมมาใส่บาตร3 คนเป็นชาย1 คนเป็นหญิง2 คนอายุอยู่ประมาณ 40-50 ปี แต่พอมาเปิดบาตรออกจะฉันข้าวกลิ่นหอมอบอวลไม่มีอะไรจะหอมเหมือนข้าวนั้นก็โชยออกมาอบอวล พระภิกษุหนุ่มก็นั่งพิจารณาอยู่สักพักหนึ่งก็อธิษฐานจิต ขอให้ข้าวนี้เป็นยารักษาร่างกายให้เข้มแข็ง แล้วจึงลงมือฉัน ในที่สุดพระภิกษุหนุ่มก็เดินทางมาถึงถ้ำตับเต่าสมใจปรารถนาของท่าน และก็ได้ฟังธรรมคำสอนจากพระเถระผู้เฒ่าหลายรูปที่พระธุดงค์ทั้งหลายต่างต้องการจะฟังธรรมด้วย และก็เรียกกันว่าท่านเป็นพระอรหันต์มาโปรดพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีทั้งพระชาวไทยชาวพม่าชาวกะเหรี่ยง มาฟังธรรมกับท่านเป็นจำนวนมากในขณะนั้น ว่ากันว่าท่านเก่งมากในการปฏิบัติและรู้อารมณ์พระภิกษุที่มาฟังธรรมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหนท่านก็สามารถรู้ได้เพราะท่านได้อภิญญาสมาบัติ8พูดภาษาอะไรก็ได้ ท่านจะมาสอนธรรมะอยู่ในถ้ำตับเต่าและนอกถ้ำเวลาปฏิบัติธรรมปกติของพระภิกษุที่ถือธุดงควัตร จะปฏิบัติ5 โมงเย็นถึงตี 1 ตี 2พระทั้งหลายจะมารวมตัวกันเพื่อฟังธรรม ซึ่งพระภิกษุที่มาแสดงธรรมเมื่อถึงเวลาแล้วท่านก็มาแสดงธรรมเป็นปกติ วันนั้นพระภิกษุหนุ่มก็รอคอย และแล้วก็เห็นพระภิกษุรูปร่างขาวสูงใหญ่เดินเข้าไปยังก้อนหินสูงประมาณเมตรกว่าๆแล้วท่านก็ขึ้นไปนั่งบนก้อนหินนั้น โดยที่มีผ้านิสีธนะปูลาดไว้ สักพักหนึ่งท่านก็กล่าวขึ้นว่า ได้ชีวิตใหม่แล้วก็พยายามรักษาไว้เพื่อทำหน้าที่ให้ดีนะ เพราะอัตภาพที่ได้มานั้นยาก แต่สิ่งที่ว่ายากกว่านั้นคือการรักษาอัตภาพไว้ใช้ให้เกิดประโยชน์ ส่วนร่างกายที่จะดับไปนั้นเป็นเรื่องธรรมดา มันมีโอกาสแตกดับไปได้ทุกเวลา ฉะนั้น การรักษากายรักษาจิตอันบริสุทธิ์นั้นยากยิ่งกว่าการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะต้องคอยระมัดระวังกาย อย่าให้มันคึกคะนองออกนอกทาง จิตก็ต้องระวังให้มากๆ อย่าให้ไปติดบ่วง ถ้าจิตติดบ่วงเมื่อไหร่แล้ว ทุกข์ก็เกิด เมื่อเกิดทุกข์แล้วความยุ่งยากก็ตามมา ภาระมันจะมาก จิตก็จะเบื่อในทางธรรม แล้วถลำกลับไปอยู่ในโลกยธรรมทั้ง8ประการ จะเรียกว่า8ไม่ได้ ต้องเรียกว่า108จึงจะเหมาะกว่า แล้วภพภูมิที่ได้มาก็ไม่มีประโยชน์ เหมือนเรานอนฝัน จะทำอะไรก็เพียงชั่วครู่ชั่วยาม จริงอยู่ที่ทุกอย่างตกอยู่กับกาลเวลาที่กลืนกินทุกอย่าง แม้แต่ตัวของมันเอง การอยู่ที่เหนือกาลเวลาคือการไม่ประมาท ไม่ทิ้งสติสัมปชัญญะอันเป็นหลักชัยของพระอรหันต์ เพราะพระอรหันต์เป็นผู้ไม่ประมาท เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ตลอดเวลา จิตตัดแล้วซึ่งโคตรภูญาณ ขาดความเป็นมนุษย์ปุถุชนแล้ว การกระทำทุกอย่างเป็นเพียงกริยาอาการเท่านั้นไม่มีกรรมเข้ามา เพราะการกระทำอยู่เหนือดีเหนือชั่วบริสุทธิ์และไม่มีผิดศีลธรรม อันเป็นบ่อเกิดของความอยู่เย็นเป็นธรรม ไม่ไหลไปตามกระแส แต่จะเป็นไปตามกระแสแห่งจิตที่บริสุทธิ์ละเอียดลุ่มลึกโดยปราศจากเงื่อนไข มีแต่เมตตาต่อมนุษย์โลกที่ตกอยู่ในวัฏสงสาร การเวียนวนอยู่กับที่เดิมไปไหนไม่พ้น เพราะยังกลับวนมาที่เก่าอยู่ทุกภพทุกชาติ และก็ยังเป็นเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปในทางที่พ้นทุกข์ พ้นโทษจากสังสารวัฏที่แท้จริงตามความต้องการของมนุษย์ที่ยังติดอยู่ในความดีความชั่ว ความสุขยังเห็นแก่ตัวแก่ตนมากอยู่ ทำดีแล้วยังหวังสิ่งตอบแทนมาก พอไม่ได้ก็สร้างความวุ่นวายสร้างความเสียหายให้แก่ผู้อื่น จนต้องทำให้ชีวิตของคนอื่นต้องเดือดร้อนไปตามๆกัน ทำเพื่อเอาชนะเท่านั้น ทำเพื่อให้ได้มาแล้วก็พอใจเท่านั้น นี่คือการกระทำของปุถุชนคนที่ยังโง่อยู่ พระอริยะเจ้าทำแล้วก็แล้วไปไม่ได้ไปยึดติด แต่ทำแล้วให้เกิดประโยชน์ดับทุกข์ให้ได้ ความสุขบริสุทธิ์จะบังเกิดขึ้น ความหลุดพ้นก็จะตามมา ความเป็นอิสระก็จะมีพลังอันมหาศาล เพราะไม่ไปติดกับอะไร ไม่มีอะไรมาปิดกั้นมาขวางกั้นได้เลย จิตที่พ้นทุกข์ก็สูงขึ้นไม่มีประมาณ นั่นแหละคือจิตของพระอริยะเจ้า